ตอนนี้ช่วงเวลาบ่ายสองโมงนะครับ ก็เตรียม
เครื่องดื่มชูกำลัง
เอ็มร้อยห้าสิบนะครับผมแล้วก็สปอนเซอร์นะครับเยอะนะ เต็มนี่แหละก็เตรียมไว้ให้เจ้าหน้าที่นะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่มา <laughs> บ่ายสองแล้วนะครับผมเจ้าหน้าที่ ยังไม่ออกมานะครับสงสัยจะติดแต่ป้ายก่อนละมั้ง นะครับ ทำเส้นทางน่าจะเป็นวันหลังก็เลยแบบว่าเป็นหมันเลยครับผมเป็นหมันเลย เออแต่ไม่เป็นไรพอดีวันนี้ผมไปซื้ออุปกรณ์นะครับผมอันนี้โต๊ะนะครับผม นะครับแล้วก็ ผ้าอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะสาดเสือน้ำมันเนาะ เขาเรียกเสือน้ำมัน เอาไว้ให้คนนั่งได้ นั่งไหว้ นะครับ โอเคหากว่าเจ้าหน้าที่ไม่มาเราก็ไม่รอนะ รอ จะได้แบบว่าเออเก็บง่ายๆเคลื่อนย้ายง่ายๆอ่า ส่วนพี่ก็มีคนมาถามเรื่อยๆนะครับว่าเออ ไปได้ไหมผมว่าเออมาไหว้ข้างล่างได้ครับผมไม่ว่าอย่างนี้แต่ข้างในก็ยังเข้าไปไม่ได้เราก็ไหว้ข้างหน้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังมีคนมามาไหว้ข้างหน้านะผมนี่ แต่ทู่ไอ้ที่จุดเทียนอ่ะผมยังไม่ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวจะ เดี๋ยวผมจะฝาก เอฟ ซี ที่อยู่พิษณุโลกแล้วกันถ้าเดินทางมาวันไหนนะครับให้ทักมาบอกผมผมจะฝากซื้อไอ้ตะเกียง ที่มันเป็นตะเกียงไอ้ตะเกียงเทียนที่จุดเทียนอ่ะนะครับผมจุดธูปจุดเทียนอ่ะ นะครับตะเกียงน้ำมันอ่ะที่เขาใช้น้ำมันพืช ไปเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม อืม ก็นี่แหละนะครับผม อ่า เพราะเราจะได้ซื้อจะได้ซื้อของอีกหลายอย่างอยู่ครับ ก็ค่อยๆทยอยเอาเข้ามา อืม วันนี้มานอนว่าอย่างนั้น
มันบ่หักบ่ติ
นู่นท่อนใหญ่ครับไม่หักแน่นอนครับ น้องพี่เป้หายหน้าไปนานเลย ไม่เห็นหน้าไปตั้งนานเลยอ่ะ นึกว่า ไม่มาแล้วอ๋อมาไม่ตรงเวลากัน โอเค เดี๋ยวคิดก่อนว่าเสื่อนี่จะปูตรงไหนได้นะครับผม ว่า กลัวว่าคนเหยียบไงปูลงไปแล้วคนจะเหยียบ ก็เลยว่าเอ๊ะ แต่ว่าก็ เดี๋ยวค่อยพิจารณาแล้วกันว่าจะให้แบบนั่งตรงไหนดี ตรงนี้ยืนได้ตรงนี้นั่งเอาอย่างนี้เหรอ เนี่ย เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมอันนี้เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ผมอยากได้ตะเกียงแบบนี้ครับทุกคนไม่รู้เรียกอะไรนะแต่ผมเรียกตะเกียงที่เอาไว้จุดธูปจุดเทียนนะครับมันบังลมได้อ่ะท่านใดเป็น เอฟ ซี อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมจะเดินทางผ่านมาทาง ทางเขาทางนี้นะครับผมผ่านหมายเลขสิบสองเนี่ยนะครับผมบ้านเขกน้อยเนี่ยนะครับไปทาง เขาค้อหรือไปทางเพชรบูรณ์นะครับติดต่อเจ้านี่มาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะฝากซื้อนะครับสักสองอันนะครับเห็นว่ามีที่พิษณุโลกขายนะครับผมก็ยังไม่มีเวลาไป นะครับท่านใดจะติดต่อผมก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า หก นะครับเป็นเบอร์ไลน์ด้วยหรือเป็นเบอร์โทรมาเลยก็ได้นะครับขอบคุณล่วงหน้า คือตอนนี้ไอ้ที่ ที่จุดตะเกียงผมยังไม่ได้นะครับผมทุกคน เดี๋ยวต้อง รอ เดี๋ยวผมจะแปะแปะคลิปไว้ให้นะครับผม เอฟ ซี ที่ผ่านพิษณุโลกนะครับจะได้ฝากซื้อนะครับ จะได้ฝากซื้อเข้ามาเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าลมเนาะมันจุดมันจุดมันจุดลำบากเออ มันจุดลำบาก ก็จะได้มาตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อน อย่าเพิ่งมาปักเทียนนะครับเดี๋ยวไหม้นะเนี่ย ตั้งไว้เดี๋ยวมาปักเทียนไหม้อีก พี่หมู อ่า เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนมา จุดนี้ยุ่งเลยนะเนี่ยนะ แล้วก็ อ่ะ วันนี้เจ้าหน้าที่น่าจะน่าจะติดแค่ป้ายตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมอธิบายสักนิดนึงก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปนั้นผมไม่ไม่ได้อธิบายนะกลัวว่าจะเข้าใจผิด นะครับ ตรงนี้ก็คือว่า อ่าปิดปิดปิดสิบห้าวันนะครับทุกคนนี่ นี่ สิบห้าวันนะครับ ก็จะได้ไม่เข้าใจผิด
เพิ่งเพิ่งปิด
เดี๋ยว หลังจากที่เสร็จแล้วอะไรพี่
เพิ่งปิดวันนี้วันแรก
อ่าใช่ครับผมวันแรกใช่ครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่เขาก็อ่าเจ้าหน้าที่เขาจะเอาป้ายออกนะครับบอกว่าป้ายออกอยู่ตอนแรกผมเข้าใจว่าติดติดไว้เลยลืมไปว่ามันคนละป้ายไม่ใช่ป้ายนะ อันนั้นอ่ะติดถาวร นะครับแต่ผมว่าดีนะถ้าเอาป้ายเนี้ยมาไว้ตรงกลางให้คนได้เดินแค่ช่องเดียวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เดี๋ยวต้องลองปรึกษาไอ้ ลองก่อนนะครับผมว่าแกจะว่ายังไง นะครับเพราะว่าตรงนั้นอ่ะคนไม่ค่อยอ่านหรอก แต่ถ้าตรงนี้อ่ะมีสิทธิ์อ่านแน่ๆถ้าไม่อ่านเนี่ยก็ตาบอดแล้ว <laughs> แต่ว่านี่มันเป็นป้ายชั่วคราวมันไม่ใช่กฎระเบียบนะครับ สิบห้าวัน ลองว่าจะมาบ่ายนะแต่ว่ายังไม่ยังไม่เห็นนะครับ ถ้าไม่มาก็จะกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวรอสักนิดนึงแล้วกัน นะ ในช่วง ปิดปรับปรุงนี่ก็มาได้นะครับทุกคนนี่แหละมาเรามาไหว้ตรงนี้นะครับผมนี่นี่มีรูปให้ดูสวยๆ นะครับรูปพญาเขก นะครับเครื่องไหว้บายสีเนี่ยวางแท่นนี้นะผมที่เป็นแท่นไม้นะ ธูปเทียนนะอยู่ฝั่งโน้นนะครับผมฝั่งเดียวฝั่งนี้ห้ามจุดธูปเทียนเด็ดขาดนะครับผมไม่ได้เลย ไม่อย่างนั้น มันเละนะครับผมโต๊ะมันจะไม่สวยนะครับโต๊ะมันจะไหม้เหมือนกับข้างในอะนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่เข้าไปรื้อก่อน นะครับ ด้านในอ่ะตั้งตั้งยาวอ่ะทำไว้ตั้งเยอะ นะครับ เดี๋ยว งานสองคนพี่เพิ่งมาอยู่ใหม่เหรอ
เปล่าครับมันอยู่ตั้งนานแล้ว
นานแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อนึกว่ามาอยู่ใหม่ นึกว่าเพิ่งมาอยู่อุทยานอยู่กี่ปีแล้วเนี่ย
เอ่อถ้านับบรรจุก็ หกเจ็ดปีแล้วครับ
โอ้โหเจ็ดปีแล้ว แล้วพี่ข้างบนล่ะ
อ๋อนั้นเขาเพิ่งรับรับมาใหม่
อ่าอ๋อคนนี้เหรอที่ว่าว่าใหม่
อ่าใช่ใช่คนนั้นแหละครับ
ว่าพี่ยังไม่เคยเดินข้างในนี้ใช่ไหม
ไปเมื่อเช้าไปเอาพานกับพี่
อ๋อไปเมื่อเช้าเออครั้งเดียวเนาะ
<laughs> ครับ
เออเออ มาเห็นว่ามีคนหนึ่งว่าเพิ่งมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออเดี๋ยวก็ชินครับเดินบ่อยๆครับ เออเหมือนผมนี่เดินเดือนหนึ่งพอดีมาเดินในเนี้ย
เห็น
ขานี่ปั้นเลยเออยังกับเป็นนักมวยเลยไม่ต้องวิ่งเลย โอ้โห ไอ้นี่
ออกมาก็เป็นสองกิโลแล้ว
ตีไปเกือบสามแล้วผมว่า สองกว่า
อืม
เกือบสามอ่ะเออเพราะว่าเราไม่ได้เดินทางตรงไงถ้าตรงมันก็อาจจะกิโลเดียวแต่ว่าเออมันเดินไปอย่างเงี้ยเออเออมันก็เลยเพิ่มไปหน่อยนึง อะไร
มีคนพาว่าด้วย
อ่านี่ก็มีนี่เรามีผู้นำนะครับด้านจิตวิญญาณ <laughs> นี่ครับเป็นคนพารูปใส่แว่นตาดำด้วยนะ ไม่ใช่นักขายลอตเตอรี่นะไม่ใช่ พี่เขาเป็นร้านขาย อาหารตามสั่งขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละเออก็อยากเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะจิตศรัทธา ก็เลยเอาคาถามามาให้ด้วยนะครับผม อืมคาถาก็เป็นคาถาทั่วไปเกี่ยวกับพญานาคกันแหละนะครับทุกคนก็ใช้ร่วมกันได้หมด นะครับเหมือนกับเวลาเราไปไหว้ พญานาคอะทุกๆวัดเห็นไหมคาถาก็จะคล้ายกันนะครับเติมแค่ชื่อของ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่หน้าที่นั้นเข้าไปนะครับ นะครับหลักการง่ายๆ ถ้าพี่เขาอยู่ก็ ว่าว่าตามได้เลยนะครับ อืมเราก็อธิษฐานตรงนี้นี่ดูเป็นตัวอย่างเลยว่าอธิษฐานตรงนี้ อธิษฐานเสร็จปุ๊บวางดอกไม้ธูปเทียนนะครับผมเครื่องไหว้บายศรีตรงนั้นแล้วก็เอาธูปเทียนไปปักฝั่งโน้น นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะแยกธูปแยกเทียนให้อยู่ นะครับถ้าจุดธูปจุดเทียนอ่ะกระถางเดียวกันอ่ะมันจะไหม้เทียนมันจะไปไหม้ธูปนะครับผมเออแล้วไฟมันจะลุกแรง เดี๋ยวเดี๋ยวจะแยกให้อยู่นะครับแต่นี้มัน มันยังแยกไม่ได้อ่ะคนมาเขาก็แบบ นะเออนั่นแหละเขาก็รวมๆกันไปเลย เนี่ยก็ซื้อโตมาเพิ่มเดี๋ยวรอ อีกอันนึงนะครับผมเขาจะเอามาวางแล้วก็เดี๋ยวจะทำที่กั้นกั้นลมให้นิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวยังคิดอยู่ว่าจะเอาอะไรดีมากั้นลมดี อาจจะเป็นสังกะสีนี่แหละนะครับผม อืม หรือหรือจะซื้ออะไรที่จุดนั่นแหละครับผมมาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราปรึกษาทีมงานก่อน นะครับ เอาทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่ง วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้านี้ก็เดินทางมาได้มาถึงแค่ตรงนี้อย่างที่บอกไปย้ำอีกทีหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปฝาก เอฟ ซี ทุกท่านดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปจนจบโดยเฉพาะใน YouTube นะครับผมดูให้จบนะครับที่ไอ้ Facebook เนี่ยมันโฆษณาไม่ยาวครับผมส่วนใหญ่ก็นาทีครึ่งนะครับผมฝากดูให้จบหรือสิบห้าวิอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมส่วนใหญ่สิบห้าวินั่นแหละ นะครับกดไลค์กดแชร์ออกไปครับผม สวัสดีครับ